สวัสดีครับ สวัสดีก่อน นะสวัสดีทุกท่านทาง หน้าเวทีแล้วก็ ที่อยู่ออนไลน์ด้วยนะครับ ใน โซเชียลต่างๆของเรานะฮะ ก็มาดึกหน่อยเพราะว่าเสร็จงานการก็4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่านะฮะแล้วก็ห่อมานี่เลย แต่ว่าช่วงกลางวันก็ติดตามกันอยู่ได้เห็นพวกเราเนี่ยเหนื่อยกันที่กระทรวงการคลังนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ก็นั่งฟังนโรธปราศัยนะฮะที่บอกว่าเป็นอะไรนะผู้ปราศัยที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย <laughs> ส่วนผมเองนี่วันก่อน ไปแอบแหย่ ทนายมิ้นในเพจแกนะฮะผมก็บอกว่าเนี่ยเขามากันตรงนี้ใช่ไหมฮะเขามาตั้งเวทีแล้วก็คืนแรกเขาก็มากัน คอนเทนเนอร์ลวดหนงลวดหนามมาเต็มเลยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยดีแล้ว เขาคอนเทนเนอร์มาเดี๋ยวผม ขึ้นไปร้องเพลงบนคอนเทนเนอร์เลยจะได้ใช้เป็นเวที <laughs> คุณทนายมิ้นก็บอกว่า ได้เลยอาจารย์กบอาจารย์กบก็เป็น นักร้องที่ปราศัยได้เล็กน้อย <laughs> นะฮะวันนี้แต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่นักร้องที่ปราศัยได้เล็กน้อยบ้างนักดนตรีปราศัยได้เล็กน้อยบ้างนะฮะเพราะทุกคนเนี่ย มาตรงนี้นี่ก็ถือว่ามาร้องเพลงแล้วกันนะฮะ วันนี้เริ่มต้นก่อนนะครับ จากที่ เมื่อวานนะฮะต่อเนื่องกันเรื่อง คาสิโนนะฮะวันนี้จะขยายรายละเอียดต่อจากเมื่อวานถ้าใคร ฟังแล้วอยากรู้เรื่องเนี่ยดูวันนี้ฟังวันนี้เสร็จแล้วเนี่ย แล้วอยากขยายความเนี่ยก็ไปกดดูเมื่อวานนะฮะ เหมือนสอนหนังสือนะฮะผมเป็นนักร้องที่สอนหนังสือได้เล็กน้อยนะฮะ แต่ละเรื่องที่จะพูดก็คือเรื่องของหัวข้อเรื่องคาสิโนวันนี้ แต่เมื่อวานเนี่ยเราเกริ่นไว้แล้วนะฮะคุยกับน้องกฤษด้วยว่า ทำไม คาสิโนมันถึงได้โผล่มาทีหลังจำได้ไหมเพราะว่าเราเริ่มต้นมาที่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่2 กุมภาพันธ์ 2566 67 67 นะ2 กุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยมาเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ save กระบวนการยุติธรรม ตอนนั้นที่งอกมาตอนแรกๆยังเป็นเรื่องอะไรบางเรื่องเศรษฐาตั้งพิชิตชื่นบานใช่ไหม เรื่อง 10,000 เงินปากผีแจก ยังไม่มีเรื่องคาสิโนเลย ใช่ไหม ไปมาก็บานมาเรื่อยๆมาเรื่องของ เราไป ปกป้องธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ ประธานบอร์ดอย่างเงี้ยผู้ว่าแบงค์ชาติเงี้ยจะไปปลดเขาอย่างเงี้ยนะฮะ ค่อยๆไล่มาเฮ้ยมันมาเป็นคาสิโนได้ไงวะ ถูกไหม ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในนโยบาย เมื่อวานเกริ่นไว้แล้วว่าทำไม ทำไมคาสิโนถึงได้โผล่มาและเอะอะอะไรก็ต้องไปจบที่คำตอบว่า สถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex และคาสิโนเล็กน้อย โดนด่าเยอะๆเลยบอกเล็กน้อย นะซึ่งที่ผมก็ถามอะแล้วโดนด่าขนาดเนี้ยมันจะเล็กน้อยไปทำไมก็ทำเยอะๆไปเลยพุ่งตรงไหนๆโดนด่าแล้วอะ เล็กน้อย <laughs> อ่ะเมื่อวานก็เลยเฉลยให้ฟังว่าผมก็เริ่มไปหาข้อมูลเอ้ยเอะอะเอะอะอะไรก็ซอฟต์พาวเวอร์ฮะ เอะอะเอะอะอะไรก็ซอฟต์พาวเวอร์โดยไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยปาท่องโก๋ก็จะซอฟต์พาวเวอร์โดยไม่ดูว่าตกลงอีซอฟตกลงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรปราชญ์ผู้รู้นักวิชาการทั้งหลายในประเทศผู้ที่ทำโฆษณาหรือว่าผู้ที่มีความรู้เรื่องการสร้างแบรนด์ถูกไหม branding คนไทยเยอะแยะเลยบริษัทเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นน่ะพวกสร้างภาพลักษณ์หรือแม้แต่บริษัทซึ่งปั้นนักดนตรีนักร้องศิลปินเขาก็ต้องทำเรื่อง branding ทั้งนั้น เขาก็จะมีความเข้าใจว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรนะ ปรากฏผ่านมาก็ไม่ได้สนใจหมายถึงว่ารัฐบาลไม่สนใจนะ เริ่มต้นก็คือไอ้เศรษฐวีหนี้สินเนี่ยเป็นนายกก่อน นะณตอนนั้น นาง ไอทองแผดเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรเป็นหัวหน้าพรรค ก็เลยสถาปนาให้เป็นประธาน ซอฟต์พาวเวอร์ จำได้ไหมเป็นประธานก่อนก็ยังไม่ได้เป็นนายกนะ เศรษฐุยเป็นนายก แต่ให้ แพทองธารเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ รองประธานคือ นักเรียนหลับยังสุรพงษ์สืบวงลี คือถ้าเอาจริงๆอ่ะรองประธานนั่นแหละคนทำงาน ก็ไปดูรองประธานแล้วกันว่าประวัติมันติดคุกกี่ปีเพราะใคร กด Google ดูก็ได้เดี๋ยวนี้สุรพงษ์สืบวงลีติดคุก ไม่เข็ด ที่ผมบอกว่า ฤทธิเดชของเอมาม่าเนี่ยมัน หมามันเชื่องเนาะ คนเราเนี่ยติดคุกมาหนหนึ่งแล้วไปดูนะพุ่งตรงติดคุก ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยนะคือเรื่องตัวเองแต่หมายถึงประโยชน์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของไอ้เจ้าของคอกอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ประโยชน์อะไรนะแต่หมายถึงติดคุกอ่ะติดจริงๆติดจริงๆ ออกมาไม่สำนึก มาเป็นรองประธานจริงๆพุ่งตรงนะเขาก็คือผู้ที่ทำงานนั่นแหละอีตัวประธานมันไม่รู้เรื่อง ทีนี้อ่ะในความเข้าใจของประชาชนอย่างเราอะซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเรื่องของการเอาอัตลักษณ์ถอดจิตวิญญาณของความเป็นชาติเอาใครมาอีกแล้วกูขึ้นเวทีทีไรแม่งหวอมาทุกทีเลย ตั้งแต่เมื่อวานละ หรือเวลาอะไรเขาเนี่ย วันนี้วงจรปิดเสร็จยัง แต่จะได้ฟังด้วยไงมันจะได้รู้เรื่องด้วย ปรากฏไอ้ตัวประธานนะไม่รู้เรื่องหรอกนะไอ้คนทำงานคือรองประธานแล้วก็โน่นนี่นั่นออกมาซอฟต์พาวเวอร์นั่นในช่วงสมัยของเศรษฐา นะฮะ ก็ ช่วงนั้นถ้าจำได้งบประมาณแผ่นดินนะก็ทำไปแล้ว ก็เลยต้องไปโกยโน่นตัดโน่นตัดนี่มาได้มา 5,000 ล้านถูกไหม เพื่อจะได้เป็นของเล่น ของไอ้แพทองธารมัน จะได้มีตำแหน่งแห่งหนนั่งหัวโต๊ะ ไปโน่นไปนี่มันจะได้เบิกงบได้ไงคือต้องตั้งเป็นตำแหน่งไว้เพื่อจะได้ไปไหนมาไหนเนี่ยมันอยู่ในงบประมาณ ก็โกยโน่นโกยนี่มาตัดนิดตัดหน่อยมาเพราะว่างบประมาณมันออกไปแล้วมันต้องตัดมา ไปตัดฝนหลวงมาอย่างเงี้ยเป็นต้นได้มา 5,000 ล้านกลมๆนี่คือของปีที่แล้วนะฮะซึ่งหมดไปแล้วที่ผมบอกอะนะแล้วผมก็ไปขุดมาว่ามันคืออะไรบ้างปีนี้ก็ตั้งอีกอีซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแต่ถ้าทางประเทศมันถังแตกอะมันเหลือ 2,000 กว่าล้านละ งบปีนี้ทีนี้เอาปีที่แล้วเนี่ย พอตั้งมาซอฟต์พาวเวอร์ปั๊บนะปุถุชนทั้งหลายเขาก็เข้าใจกันแล้วว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันคือเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ตัวตนจิตวิญญาณของประเทศชาติถ้าเอาง่ายๆมาก็คือมาขายของว่าสงกรานต์เป็นยังไงข้าวเหนียวมะม่วงเป็นยังไงผัดไทยเป็นยังไง นะฮะ แล้วก็จะขายยังไงทำให้มีชื่อเสียงมากขึ้นยังไงซึ่งจริงมีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด คุณมีงบ 5,000 ล้านจริงและจะต่อยอดให้ผัดไทยมันกลายเป็นอาหารโลกเทศกาลผัดไทยอันก็ทำไป ปรากฏ เราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศทุกครั้งก่อนหน้านั้นคนเดินทางที่นำทีมเนี่ย คือเศรษฐา เขาก็ประมาณปั้นว่าผ้าพันคอ ผ้าขาวม้าของมันน่ะซอฟต์พาวเวอร์มันคือผ้าขาวม้าน่ะ ก็ไม่เห็นมีการจัดการอะไรให้ผ้าขาวม้ามันกลายเป็นอัตลักษณ์ ที่มากกว่าเดิมเขาเป็นอยู่แล้วผ้าขาวม้าน่ะ พันไปก็ขยุกขยุ่ย นะฮะ ขยะพันขยะคือขยะพันด้วยขยะมันก็เป็นอย่างนั้นนะ พอถึงเศรษฐาเนี่ยหลุดออกไปก็พวกเราอีกนี่แหละเราไปไล่ไหมพิชิตชัยมงคลไล่พิชิตชื่นบานน่ะ <laughs> อานนท์กลิ่นแก้วก็ไปจับอานนท์นำพังเข้าคุกอ่ะ <laughs> นะมันเป็นกงเกวียนกำเกวียนกันอยู่อะ หลุดออกไปปั๊บอ่ะเป็นอันว่า แพทองถวยกุยกระโทกของเราเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์และเป็นนายกด้วย ซอฟต์พาวเวอร์ประชาชนก็ยังเข้าใจเหมือนเดิมซึ่งปกติเขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่ามันคือขนมครกมันคือผัดไทย ที่ผมพูดให้มันง่ายเลยนะจริงไม่ใช่หรอกแต่หมายถึงแปลออกมาคือมันไปขายของพวกนี้สงกรานต์ลอยกระทงสุโขทัยอยุธยาถูกไหมผ้าขาวม้าผ้าไหมผ้าทอลำพงลำพูอะไรก็ว่าไปนะเราก็จะมีคำถามมันถึงได้ปัจจุบันเนี่ยคนถึงมานั่งมองว่าอีเวนนี่วันๆมันแต่งอะไรวะ หลายคนบอกมันหนักหัวกระบาลอะไรหนักเพราะมึงเป็นนายก ถ้ามีมึงเป็นอีซิมโบอะไรอยากแต่งอะไรเรื่องมึง นะตราบใดที่มึงไม่โดนจับว่าเงินที่แต่งเนี่ยโกงมาเปล่า แต่นี่ไปในฐานะนายกแน่นอน หลังสุดที่เห็นเนี่ยอย่างที่บอกไปจีนเนี่ย ไม่มีคำตอบอื่นฮะคุณไปจีนเนี่ยคุณไม่สามารถใส่รองเท้าแบรนด์เนมยี่ห้อ ซึ่งไม่ได้ผลิตในประเทศไทย ไม่ได้เลยคุณจะใส่จิมมี่ชูก็ไม่ได้จะใส่อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเราไปเมืองจีนแล้วยิ่งคุณมีฐานะเป็นนายกและเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ทุกอย่างหัวจรดตีนเนี่ยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเท่านั้น ถ้าคุณไปเที่ยวส่วนตัวอะไรเรื่องของคุณนี่คุณเป็นนายก แล้วนั่นคือ ประเทศซึ่งมีประชากร 1,400 1,500 ล้านคน ถูกไหม มันก็ต้องหัวจรดตีนด้วยผลิตภัณฑ์ ประเทศไทยทั้งสิ้น นี่คือคำถามที่เราถามตลอดหรือแม้แต่วันนี้เห็นไปโผล่เบอร์ลินเนี่ยซึ่งไม่รู้จะไปทำไมที่ผมเล่าแล้วว่าผมก็ไปประจำอีงานเนี้ยด้วยหน้าที่การงานเนี่ยไอการท่องเที่ยวเนี่ยคนที่เขาไปเนี่ยมันคือคนที่ระดับปฏิบัติการไปคือไปขายของเอาพุ่งตรงเขาทำหน้าที่เหนื่อยอยู่แล้วไม่มีหรอกนายกไม่ต้องไปเพราะมันจะไปทำไม เปลืองแล้วไปเลยนะคนที่ก็ต้องทำงานเนี่ยถ้านายกไปมันต้องเสียเวลาไปนั่งต้อนรับขับสู้อีเวนต์อีกวันๆถ้าคุณไปออกบูธออกงาน ITB อย่างเงี้ยเบอร์ลินหรือว่าการท่องเที่ยวการขายของทั้งหลายต่างประเทศเนี่ย ถ้าคุณเป็นระดับปฏิบัติงานคุณจะรู้ว่าเหนื่อยชิบหาย ผมไปมาประจำนะฮะหมายถึงทั้งไปทำงานเป็น exhibitor คือคนขายของเองผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสื่อที่ไป นะเป็นคนซึ่งไปสาธิตการทำอาหารก็ไป เราก็จะเห็นการจัดการว่าแต่ละวันเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเหนื่อยมากเพราะว่า เปิดงาน9 โมงเช้าเสร็จ6 โมงเย็นมันพูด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 เวลาจะกินข้าวเที่ยงยังไม่มีเลยเขาบอก หลายคนบอกไปเที่ยวเนี่ยผมพูดให้เผื่อกับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะฮะโอ้ยได้ไปเที่ยวไม่ละฮะเสร็จ6 โมงเนี่ย สมมติถ้ากลับโรงแรมคนแค่บอกว่าลงไปนั่งดื่มอะไรที่ล็อบบี้ไหมยังไม่เอาอะนอนเหนื่อยเหนื่อยมาก เพราะมันต้องรับแขกต่อสู้ให้ข้อมูลให้ความรู้แก้ปัญหาสารพัดนี่คือเจ้าหน้าที่ที่เขาไปจริงๆอ่ะคุณลงไปทำดู แล้วนึกภาพนะเรารู้ไอ้ไปที่ไปเนี่ยเราก็จะเจอว่าไอ้อย่างมารัฐมนตรีมาวันแรกเปิดแล้วมันกลับไปแล้วดีแล้วกลับไปเถอะเหนื่อยจะได้ทำงานมันหมดแต่ต้อนรับขับสู้อ่ะอธิบดีมาแล้วก็กลับอะไรเงี้ย ที่เหลือคือระดับที่ปฏิบัติงานจริงๆนะผู้อำนวยการกองโน่นนี่นั่นนะเจ้าหน้าที่ ถูกไหมยังไม่นับว่าต้องพูดภาษาอังกฤษได้อีกก็เอาคนที่พูดภาษาอังกฤษมาใช้นะฮะไอ้นี่กลับไปดีแล้ว ปรากฏไปเนี่ย ที่เราเห็นข่าวเนี่ยบางคนยังบอกว่าเฮ้ยไปยุ่งอะไรกับเสื้อผ้า ที่ต้องยุ่งกับเสื้อผ้ากันที่เขาพูดเนี่ยเพราะมึงไม่มีเรื่องเหี้ยอะไรให้พูดถึงไง และการที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีไปแน่นอน เสื้อผ้าหน้าผมมันก็ต้องขายของ อ่ะ เราก็จะมีคำถามตลอดว่าคราวนี้เอาแค่ครั้งนี้นะฮะ ITB เนี่ยเบอร์ลินเนี่ยถ้าคุณเห็นที่เขาด่ากันอยู่ทุกวันเนี่ยเอาแค่รูปที่ลงนกเพนกวินอยู่ในเห็นปะ เสื้อเนี่ยอาจจะใช่สวยไม่สวยผมไม่พูดอีกเรื่องหนึ่งไอ้สวยไม่สวย ใส่แล้วเป็น สันฐานครกเงี้ยไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่า คนยังถามว่ามึงใส่ผ้าไทยไปเนี่ยไอ้เสื้อโค้ทเนี่ย มึงยัง หิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมอีกอะ ในเมื่อไปเพื่อจะไปขายของอะ ที่ผมจะเฉลยเพราะบอกว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเรากับในหัวกระบาลของไอ้แพทองธารเนี่ยมันคนละเรื่องไง เพราะซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมา โดยตั้งชื่อว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่ co-partner คือบริษัทที่เข้ามาจัดการเป็นที่ปรึกษาโน่นนี่นั่นเน่ยเป็นบริษัทจากฮ่องกง ชื่อ Melco Resort and Entertainment คือแค่ชื่อเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะว่าบริษัทเพราะชื่อบริษัทของเขาคือ Melco Resort and Entertainment Complex ทำสถานบันเทิงครบวงจรและคาสิโนจะให้เขาทำอะไรอ่ะก็จ้างเขามาเขาก็ต้องทำเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ในหัวของประชาชนกับซอฟต์พาวเวอร์ใน หน้าที่การงานของรัฐบาลที่ตั้งมาจริงๆอ่ะมันคนละธงกันมันถึงได้อะไรอะไรก็ต้องออกมาเป็น Entertainment Complex และคาสิโน เข้าใจยัง มันถึงได้นั่งถามอยู่เนี่ยทำไมมึงนุ่งผ้าไทยยังใส่รองเท้า ชาแนลใส่กระหิ้วกระเป๋า Hermès บนหัวเป็นกุชชี่ อีกวันเป็นจิมมี่ชูมีมุกไม่มุกไม่พูดเรื่องสวยไม่สวยนะแต่ว่า เพราะ เป้าของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประชาชนอย่างเราที่เข้าใจเนี่ยกับในหัวกระบาล นายกที่เขาเรียกว่าโง่อเนกประสงค์หรือโง่เบ็ดเตล็ดเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง เผลอเมื่อไหร่ต้องหิ้วแบรนด์เนมแบรนด์เนมนี่ผมไม่ได้ต่อต้านนะถ้าคุณมีเงินคุณซื้อไปโลกนี้ก็ขับเคลื่อนด้วย เขาเรียกว่า luxury product เหมือนกัน สำหรับคนที่เขามีเงินมันก็หมุนเงินส่วนนั้นมันก็มาทำอย่างอื่นเหมือนกันก็มีตลาดของคนข้างบนถูกไหม แต่อย่างที่บอก คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเนี่ยภายใต้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ตั้งเอาไว้หลอกคนเนี่ยไส้มันคือ Entertainment Complex เพราะบริษัทที่เป็น co-partner หลัก ของการดำเนินกิจการ การประชุมดำเนินงานถ้าคุณไปอ่านรายละเอียดนะมันจะบอกไว้เสร็จต้องทำอะไรบ้าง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 เนี่ยมันจะออกมาเป็นเรื่องของ Resort and Entertainment Complex ทั้งนั้น ถ้าย้อนไปปีนี้ยังไม่พูดนะเพราะปีนี้เดี๋ยวจะไปจับตาดูคือการจัดสงกรานต์ festival อีกแล้ว ครบปีเลยนะที่ผมย้อนไปปีที่แล้วก่อน นะปีที่แล้วเนี่ย ที่เขาจัดเนี่ยนะฮะสงกรานต์ก็ล้มเหลวไปหนหนึ่งเพราะว่าบอกว่าจะจัดทั้งเดือนแล้วก็ไม่ได้จัด นะตัดงบไป250ล้านจาก 5,000 ล้าน ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรสงกรานต์เขาก็เฟื่องฟูเขาอยู่แล้ว แต่ปรากฏจะสาดกันทั้งเดือนมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามนุษย์ทั่วไปเขาก็ไม่ได้สาดกันทั้งเดือนนี่ฉันไม่ได้ว่างงานเหมือนเธอตกเย็นพาผัวมาขี้หน้าทำเนียบได้เนี่ย ใครจะสาดน้ำ1 เมษาเขาก็ทำมาหากินแล้วเอาเงินค่อยหาเงินมาใช้เพื่อจะกลับบ้าน12 13 14ถูกป่ะมันต้องมีเงินไง ไม่มีเงินเขาก็ไม่ได้กลับสงกรานต์ไม่ใช่ว่างๆตกเย็นพาลูกมาขี้หน้าทำเนียบพาผัวมาขี้หน้าทำเนียบเงี้ย เหมือนจูงหมามาขี้อะตอนเย็นอะ มันไม่รู้ว่าประชาชนอยู่ไงใครจะไปสาดน้ำกับวันที่1จนวันที่30จิ๋มแฉะกันนะ ถามหน่อย ไม่รู้ไงว่าคนเขาอยู่กันยังไงไงถูกไหมเกิดมาก็มีหมื่นกว่าล้านไง นี่ปีที่แล้วเอาปีที่แล้วว่าไปแคะมาแล้ว หมดไป250ล้านเขาจัดงานชื่อ Splash ถ้าใครจำได้ที่ศูนย์สิริกิติ์28 29 30 มิถุนายน3วัน เอาแค่ตรงนี้นะฮะซึ่งอยู่ในโครงการของคำว่า Soft Power 5,000 ล้าน งานวันที่28 29 30 มิถุนายนใช้งบ90ล้านบาท แบ่งเป็นอะไรบ้างค่าเช่าสถานที่15ล้านบาท แบ่งเป็นค่า organizer ค่า organizer ก็คือจ้างบริษัทมาจัดงานเหมือนคุณจัดงานวันเด็กจัดงานสนามหลวงอ่ะมันต้องมีบริษัทที่มารับจ้างจัดเหมือนคุณจัดวิ่งอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีบริษัทรับจ้างจัดซึ่งเขาต้องได้ไง บริษัทซึ่ง จัดงานวันที่28 29 30 มิถุนายน 2567 ค่าจ้าง ตาม TOR เลยนะไปเปิดดูได้ 48,480,000 บาท งาน3วัน ค่าเช่าก็ต้องให้เขาไงศูนย์เศรษฐกิจได้ไป15ล้านบาท ค่าประชาสัมพันธ์อีงาน Splash เนี่ย3วัน25ล้านบาท เงินมันหาง่ายเนอะ คือแน่นอนฮะการตกปลามันต้องมีเหยื่อถูกไหมเราจะทำมาหากินขายโน่นขายนี่จะขายซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์มันก็ต้องมีเหยื่อก็ต้องมีทุน อันนี้เข้าใจแต่ถามว่า3วัน28 29 30 มิถุนายน 2567 จัดไปใน90ล้านรายละเอียดเป็นค่า organizer 50ล้านค่าประชาสัมพันธ์25ล้านค่าเช่าสถานที่อีก15ล้านเนี่ย เราได้อะไรมาบ้าง ยังไม่นับถึง 5,000 ล้านที่หมดไปแล้วนะ เอาแค่ตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ย และ เหมือนเดิมฮะในคำว่า Soft Power ที่จัดไปแล้วเนี่ย ก็อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของคณะกรรมการ Soft Power ซึ่งมีบริษัท Melco Resort Entertainment เป็น Co-Partner หลัก ชื่อมันก็บอกมันถึงได้ไม่มีคำว่าผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน นะฮะวิถีชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชนอยู่ในการจัดการนั้นเลย เพราะว่าต้นเรื่องไส้ในทั้งหมดมันอยู่ที่คำว่า Resort and Entertainment Complex ก็บริษัทเขาเป็นอย่างนั้นจะให้เขาทำอะไรอ่ะ นี่มันต้องถามว่าไอ้บริษัทเนี้ย นะฮะจริงๆโคตรเหง้าก็มาจากสแตนลีย์โฮอ่ะถ้าใครรู้จักนะฮะเศรษฐีฮ่องกง ถ้าให้นั่งเดาแบบไม่ต้องนึกนะ คุณก็พอจะต้องเดาว่าอีพวกนี้มันไปเจอกันที่ไหนอ่ะ ทำไมต้องบริษัทนี้ถึงได้หล่นตุ๊บมาเป็น co-partner อยู่ใน Soft Power Committee อ่ะ อันนี้สุดจะเดา ก็คงไปรู้จักกันที่ไหนแห่งหนกันที่ฮ่องกง เพราะถ้าคุณจะทำเรื่อง Soft Power จริง มันก็ต้องไปคัดผู้รู้ถ้าจะจ้างเดี๋ยวที่ผมบอกเนี่ยเอเจนซี่เมืองไทยเยอะแยะเลยที่ก็ทำ branding ทำโฆษณา รู้เรื่องการสร้างแบรนด์ การสร้างอัตลักษณ์เยอะแยะทำไมมันต้องเป็น Melco Resort and Entertainment จากฮ่องกง มันถึงได้เป็นคำตอบว่ามันก็ต้องออกมาเป็น Entertainment Complex and Casino เพราะบริษัทนี้เขาทำเรื่องนี้ ล่าสุดนี่ถ้าจำได้เดือนที่แล้วเนี่ย ปลายเดือนเขาจัด Soft Power Talk น่าจะเป็นงบของปีนี้ ผมยังไม่ไปขุดดูนะ ไอคนที่มาพูดโน่นนี่นั่นน่ะหนึ่งในนั้นก็คือผู้แทนจากบริษัทเมลโค มันถึงได้มีคนมาโวยวายว่าทำไม Soft Power มาพูดเรื่องคาสิโน ก็มันเป็นตัวแทนจากบริษัทซึ่งเป็น co-partner แล้วก็ทำ resort and entertainment and casino มันก็ต้องมาพูด งั้นธงของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ผ่านมาปีนี้รวมกระทั่งถึงปีที่แล้ว และในที่สุดเนี่ยยังไงเขาต้องออกมาเป็น Entertainment Complex and Casino แน่ ๆ เพราะว่าบริษัท co-partner เขาทำเรื่องนี้ให้เขาทำเรื่องอื่นเหรอ จะให้บริษัทนี้เขาไปทำเรื่องอะไรอะสร้างวัดทอผ้าไง ก็จ้างเขามา บริษัทเขาก็บอกแล้วบริษัทเขาทำ Entertainment Complex ถูกไหม งั้นที่เรามาเนี่ย บอกเลยนะฮะเขาก็จะต้อง หน้าดื้อตาใสไปเรื่อยๆ เพราะว่าไอ้ job description ของ Soft Power Committee เนี่ย บุคลากรของเขามันคือบุคลากรที่ ทำงานเรื่อง Entertainment Complex อยู่แล้ว ยังไม่พูดถึงว่าไอ้เงินที่เอาไปใช้เนี่ยนี่ขนาดมองแค่90 ล้าน50 ล้านมันยังเห็นว่าโอ้โหมัน ประเทศไทยรวยเนาะ ถูกปะฟังดูแล้วรวยอ่ะ organizer ก็50 ล้านบาทแล้วงานเดียวนะ3 วันอ่ะ28 29 30 มิถุนา ถ้าเกิดผมจะ ไปเสนอตัวเป็นบริษัท organizer บ้าง มันจะเข้าถึงตัวเขาไหม นี่ผมยังไม่อยากเดานะถ้าไปขุดต่อเนี่ยถ้าไปขุดต่อว่าบริษัท organizer เนี่ยไอ้ผู้ถือหุ้นมันนามสกุลอะไรเนี่ยคงเจออะไรอีกเยอะ ถูกไหมคงไม่ต้องเดาหรอกว่าบริษัทไอ้พวกนี้จะเป็นใคร นี่ยังไม่นับว่าไอ้งานอื่นๆอีกนะนี่แค่90 ล้านใน 5,000 ล้าน90 ล้านใน 2,000 กว่าล้านปีนี้นะ งั้นเราไม่ต้องแปลกใจไงฮะมันถึงได้มีคนมาเดินเลียตูดกันทุกวันเพราะว่าเลียเราได้เงินไง อยู่เป็นคนวงในไง ที่จะได้กลายเป็นบริษัทประชาสัมพันธ์บริษัท organizer บริษัทจัดนิทรรศการ ถูกไหมหรือว่ากลายเป็นที่ปรึกษาติดสอยห้อยตามเดินทางไปต่างประเทศ ถูกไหมฮะ เพราะว่าคนพวกนี้ต้องถูกแต่งตั้งมันจะได้อยู่ในงบ ไม่งั้นคุณไปส่วนตัวคุณก็ต้องบินเองจ่ายเองถ้าคุณอยู่ในงบปั๊บมันก็จะกลายเป็นงบสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นงบของกระทรวงพาณิชย์งบของกระทรวงการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมอะไรก็ว่าไปถูกไหมกระทรวงวัฒนธรรมเงี้ยมันต้องไปงบกระทรวงทั้งนั้นน่ะ ก็มีคนขุดไงอย่างที่บอกเนี่ยผมอ้างอาจารย์วีระธีรพัฒน์ก็ได้ที่แกพูดว่าสมัยที่เศรษฐาเดินทางแล้วงบเนี่ย ออกมาบอกว่า50 ล้านบาทเนี่ย อาจารย์วีระยังบอกเลย50 ล้านเนี่ยคืองบของเฉพาะสำนักนายกรัฐมนตรีนะ เพราะว่าแต่ละกระทรวงเขาไม่ใช้ปนกันไง ถ้าคุณเป็นนายกคุณก็ใช้งบสำนักนายก โน่นนี่นั่นไปโน่นไปนี่กี่วัน เหมาเครื่องบินไม่เหมาที่ว่าที่เราเห็นกันน่ะ50 ล้านบาท หนึ่งทริป ถ้ากระทรวงพาณิชย์จะไปมันก็ต้องงบกระทรวงพาณิชย์ไง จะมาใช้งบสำนักนายกไม่ได้ตกลงอีลุ่ยฉุยแฉกไปเท่าไหร่แล้วประเทศชาติได้อะไรบ้างเนี่ยทุกวันเนี่ยก็เห็นอยู่มันได้อะไรบ้างชาวนามาเนี่ยแล้วมนตรีพาณิชย์มันยังไม่อยู่เลยเพราะมันไปเบอร์ลิน ข้าวขายไม่ได้ข้าวไม่ได้ราคาแทนไม่อยู่นู่นมันไปเบอร์ลิน แล้วคุณไปดูนะฮะที่เบอร์ลินเนี่ยเมื่อวานนี้แพทองธารเนี่ย ไปก็ต้องมีหน้าที่หน่อยเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำงานเขาก็แถลงว่าปีนี้เขาจะทำอะไรเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเบอร์ลินหรอกมึงแถลงที่เมืองไทยก็ได้ ปรากฏว่าในการที่พูดถึงแผนการจัดการว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวจากยุโรป10 ล้านคนได้เงินมา 3.5 ล้านล้านกูก็จำได้ว่ามันต้องมีโพยเลยเนี่ย ในนั้น แม้แต่ในแผนนั้นมันยังพูดถึงเรื่องว่าเนี่ยไอการจัดการเนี่ยจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมโน่นนี่นั่นการท่องเที่ยวในเชิงการเกษตร sustainable การท่องเที่ยวแบบพอเพียงประเทศไทยจะกลายเป็นwellness and medical hub ขอใช้ภาษาอังกฤษหน่อยก็พูดแบบนี้ wellness and medical hub ก็คือพวกเนี่ยพวกนวดพวกสปาดูแลสุขภาพร่างกาย ขนาดมึงไปพูดอย่างนั้นน่ะเอาพุ่งตรง มันก็ไม่มีตรงไหนเลยที่มึงจะชักชวนเขามาเล่นคาสิโนเพราะว่าเขาไม่สนใจเที่ยวคาสิโนอยู่แล้วไงมันถึงไม่พูดไง ก็ผมพูดแต่แรกแล้วว่านักท่องเที่ยวที่มากันคึดๆเนี่ยมีใครไปเขียนแบบสอบถามที่สนามบินที่ชายแดนเลย มีใครบ้างมาประเทศไทยแล้วบอกกูจะมาเล่นคาสิโน ไม่เขาก็มาวัดโพ วัดอรุณมาสงกรานต์มาลอยกระทงไปสุโขทัยถูกปะ มันก็ยังรู้เลยว่าในการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยประเด็นก็คือว่าจะขายประเทศไทยเป็น Wellness and Medical Hub สำหรับชาวยุโรป10 ล้านคนซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมพุ่งตรงฝรั่งก็ยังไม่มีเงินจะเที่ยวเลย ตอนนี้มีเงินอยู่ประเทศเดียวอ่ะจีน ขอบอก ถูกไหม งั้นแปลว่าไอ้คำว่า soft power เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคาสิโนแต่นี่คือความเข้าใจซึ่งไม่ตรงกันเพราะว่าเราอะถูกหลอกโดยใช้คำว่า soft power เพื่อให้คนเข้าใจว่าเอาเงินมาเนี่ยมาช่วยมึงอะขายของเนี่ยประเทศไทยจะร่ำรวยone family one soft power จำได้ไหมหนึ่งหนึ่งอะไรนะหนึ่งครอบครัวหนึ่ง soft power คืออะไรกูยังแปลไม่ออกกูไม่ได้โง่นะเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ one family one soft power ทำอะไรวะ OFOS เนี่ย one family one soft power แล้วก็มันก็พูดแล้วก็ลืมไปแล้วพูดแล้วก็ไปแล้วเนี่ยอีโนโอนามินาโอมิเลยเนี่ยมาหนเดียวก็หายไปแล้ว ทำอะไรอ่ะ ไปเรื่อยอ่ะ คือมันหลอกชาวบ้านผมถึงได้กลับมาที่เดิมเนี่ยที่บอกเนี่ย เมื่อไหร่จะตัดไฟตัดเน็ตเมื่อทีเนี่ยไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยก็ผลาญไป 5,000 ล้าน ปีนี้อีก 2,000 กว่าล้านซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมแล้วก็ยังมี อื่นๆที่แจกเงินสารพัดเนี่ย ไอเนี่ยมันไม่ใช่จีนเทานะมันเป็นรัฐบาลเทา เห็นเห็นเนี่ย ปอะไรนะตำรวจไซเบอร์ไม่คิดว่าเป็นเรื่องอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญมั้งเหรอไปล้อมบ้านเขาเนี่ยล้อมบ้างไหมเนี่ยคิดจะล้อมไหมไปยึดหลักฐานวันนี้มันทำอะไรบ้างเนี่ย organizer เป็นใครนามสกุลอะไรเนี่ยเอาแค่เรื่องเดียวเนี่ย งั้นตรงนี้ถึงได้มาพูดให้เข้าใจว่าเราเนี่ย ถูกหลอกด้วยคำว่า soft power เพราะธงของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มองว่า soft power คือผลิตภัณฑ์เขาถึงไม่ได้สนใจจะแต่งจะขายอะไรทั้งสิ้น เพราะธงมันคือ Entertainment Complex and Casino ครับวันนี้ก็มาทำการบ้านให้ต่อเนื่องจากเมื่อวาน เพราะวันนี้เขามายืนโบกธงแล้วว่าถ้านานกว่านี้เราอาจจะ ได้ขึ้นรถหวอเมื่อกี้นะฮะ ไปด้วยกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามแล้วก็เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะหรือว่าใครช่วยกันไปขุดต่อว่าไอ้คนที่มารับเงินงบประมาณเหล่านี้เป็นใครอย่างไรเอาไปทำอะไรบ้างนะฮะหรือว่าในปีงบประมาณ 2568 นี้เงินซอฟต์พาวเวอร์เนี้ยไอ้โครงการทั้งหลายที่จะมาทำไอ้ตอน festival สงกรานต์เนี่ยมันจะหมดไปอีกกี่บาทแล้วตกลงจะขายอะไรได้บ้างไหมหรือว่าเป็นแค่โครงการเป็นของเล่น ของนายกรัฐมนตรีซึ่งหลายคนเรียกว่าเป็นนายกโง่อเนกประสงค์โง่เบ็ดเตล็ดเท่านั้นฮะขอบคุณครับ